สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่ ตุ่มครับผมใส่ตุ่มปลาไหลครับพี่น้อง นี่เอาตุ่มปลาไหลมาใส่ลองเบิ่งครับนี่ครับไม้เฮาพี่น้อง ใส่ตุ่มปลาไหล อากาศกะสีครึมๆเนี่ยเด้อครับพี่น้อง <laughs> เอา ฝนกระโบย่างหรอกครับทางนี้ เต็มที่กับพ่อลิ้นๆนี่แหละมืดแปลงเสร็จแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาใส่ตุ่มปลาไหลครับพี่น้องผมเอามาสองหลังครับพี่น้องเบิ่งตุ่มกันครับ นี่ครับผมตุ่มปลาไหลผมสองหลังพี่น้อง เป็นแบบนี้ ตุ่มปลาไหล ใส่ไม้นี่ลองเบิ่งครับผม แล้วก็มื้อนี้ผมใส่เป็นเหยื่อ ไส้เดือนครับ สับผสมกับดินน่ะมันได้บ่หลายผสมกันไปเลย แล้วก็มีกะปิหน่อยหนึงครับพี่น้องเอาไว้ท่าง่ามัน พี่น้องใส่เหยื่อกันครับเดี๋ยวจังใส่เหยื่อแล้วเฮาก็ จะสิไปใส่น้ำกันครับพี่น้อง ใส่แค่นี้แหละครับพี่น้องเฮ็ดใส่แค่สองหลังกับพ่อแล้ว สองหลังขั้นมันเข่ากับพ่อกินนะพี่น้อง เอาเหยื่อ ใส่เดือนนะครับพี่น้องมันนี่ ใส่เดือนผสม <laughs> กับดินนี่แหละครับพี่น้องมันบ่หลาย พอให้มันมีกินของใส่เดือน กินข้าวเขาใส่เดือนก็สิเขาไม่หรอกพี่น้อง ครับผม หลังหนึ่ง ต่อด้วยหลังที่สองครับ สิหมานบ่พี่น้องสิมีปลาไหลบ่ จริงๆคันมีน่าจะเข่าอยู่นะพี่น้อง นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่ลงไปครับมาที่นี่เหยื่อเขา ใส่เหยื่อลงไป ใส่แล้วเขาก็ปิด งามพี่น้อง ปิด มันนี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจีเอา นี่ครับ อันนี้เป็นกะปิท่าง่าจังหน่อยครับพี่น้องให้มันหอม ว่าแต่ปลาไหลหอมนะครับพี่น้อง คนก็หอมเนี่ยติดมือเนี่ย หอมแบบว่า ติด หอม หอมแบบติดมือ ทาง่ามันพี่น้อง ทาพวกให้มันมีกลิ่นหอมครับพี่น้อง มันจังเขา <laughs> มันจังเขาเอิ้นว่าจังดึงดูด ให้ปลามันมาพี่น้อง เอา ทาหอมไปโลด หอมปานนี้บ่มาจักสิว่าจังได๋ล่ะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับใส่กันมาที่นี่ กะปิติดมือเลยพี่น้อง เอา ลอง ลุยกันครับพี่น้อง โอ้ยุงไหม ผมก็ยอมยุงคือกันละหลายแห้ง น้ำลึกตัวนี่พี่น้อง โอ้ ยุงกันหลายครับ ยุงหลาย กลับแล้วครับ นี่ครับผม สิมีปลาไหลบ่พี่น้องน้องนี่ พักแบบนี้เลย ปิดไปจังหน่อยครับพี่น้อง ครับพี่น้องใส่นี่หลังนึง ใส่นี่หลังนึง โอ้ ไม่มาจะใส่เลย เดี๋ยวห้องก็มัดไปพี่น้อง บ่ให้มัน บิดไปบิดมา ใส่เครือใหม่ได้ครับมัด มีปลาไหลบ่พี่น้องถ้าลุ้นกันครับเช้า นี่ครับผม ปลาผือเลยมัน ครับพี่น้องดักไว้สองหลังลองเบิ่งครับพี่น้องสิมีปลาไหลบ่ จังถามมาเบิ่งผลงานกันครับตอนเช้าครับผม ครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่ง ตุ่มปลาไหลครับพี่น้องใส่ไว้เมื่อวานนี่เป็นจังได ไปลุ้นไปเบิ่งกันเลยครับ <coughs> คือบ่ล่ะพี่น้อง ใส่ไว้สองหลังลองเบิ่ง สิได้ไปพบ กินบ่ นี่ครับพี่น้องใส่ไว้นี่หลังนึง <coughs> เมื่อวานเขาใส่ไว้ เอ้ากบโตนพี่น้อง ครับผมลงไปเบิ่งก่อนครับถือบ่ ถึกพี่น้องถึก เอาละครับ เข้าอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันว่าตัวใหญ่ซ้ำใด การอยู่ในการอยู่ ครับผมหลังต่อไปสองหลัง กันมีปลาไหลกับพ่อได้กินอยู่ครับพี่น้องใส่ ซ้ำสีอยู่สิกินอยู่พี่น้อง กันมันมีปลาไหล หลังนี้เป็นจังได้ ครับเบิ่งหลังนี้หุ่นหลังนี้น้ำกันครับ มันหันถือกอยู่ โอ้ยหมดมาอันนี้ไข่ใส่ไว้เด้อพี่น้องนี่ผมเอาเครื่องใหม่พันไว้คาตั้งเทือมันอันดินตัวครับพี่น้องคันมันถือกปลาไหลสิล่ม หลังนี้เป็นไงมีแต่หมดเข้ามาพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็ถือกครับพี่น้อง หลังนี้ก็ถือก คือจึงมีแมงขี้เต่านำพี่น้อง หลังนี้ถือแมงขี้เต่านำเลยถูกไหม กุกเล็กกุกเล็ก เอา สองหลังได้การเลยพี่น้อง สองหลังกับพ่อกินแล้วครับพี่น้องครับมันเข่าคู่หลัง ครับพี่น้องไปเบิ่งปลากัน หาหมองเทกัน โอ้พี่น้องตัวนี้ ใหญ่เลยครับพี่น้องคุณนะ ใหญ่เลยครับ เต็มอัดยัดเดี๋ยวที่เทออกมาเบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวเทเบิ่งตัวนี้กัน ตัวใหญ่เลยครับผมว่า พี่น้อง คุณนะ อุ้ย ใหญ่เลยครับตัวนี้ อย่ารอบอกพี่น้อง บิ๊กเบิ้มครับผม ไหลใหญ่ การในการ เบิ่งหลังที่สองครับ หลังที่สองพี่น้อง หลังที่สอง ตัวบ่ใหญ่ แต่ว่ากระไดการอยู่พี่น้องโอ้แต่ว่าตัวนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง นี่ครับผม สุดยอดนะครับมันนี่ <laughs> สองหลังเข่าสองตัวครับพี่น้องพออยู่พอกินแหละแม่งกี่เต่ากับเขามาสองสี่ห้าตัวมั้ง ขอออกก่อน เอาครับแม่งกี่เต่านี่ครับเขาได้ปลาไหลเด็ดๆงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ สองหลัง เขาคู่หลังครับพี่น้อง เจอบักบิ๊กเบิ้มนำครับพี่น้องนี่ใหญ่เลยตัวนี้ ใหญ่ โอ้ ถือว่าแบบเบิ่มเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่า ตัวมันส่ำใดพี่น้อง จับได้บ่ล่ะ พี่น้องสิบ่เห็น นี่ครับผม เจ้าบิ๊กเบิ้มครับพี่น้อง นี่ครับ ไอ้เลยครับพี่น้องตัวนี้ เด็ดการเด็ดการพี่น้อง เด็ดๆเลย นี่ครับ คันมีปลาไหลนะครับ หนองข้างหลังเนี่ย ก็พอได้กินครับพี่น้อง เขาใส่ได้พออยู่พอกินนะครับพี่น้อง เดี๋ยว <laughs> มีคนอื่นมาเป็นกระสอบเลยนะครับพี่น้อง กะนี่ครับ มื้อนี้มาดักปลาไหลพี่น้อง อยากกินปลาไหลก็มาหาปลาไหลไปกินครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง คันมีหนองหมายธรรมชาติจังซี่ ก็ผมใส่เหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง แล้วก็นะครับ สูตรที่ใส่ไปแล้วครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน สับผสมดินจังหน่อย <laughs> แล้วก็ทาด้วยกะปิครับพี่น้อง ทางา ให้มันหอมดึงดูดครับพี่น้อง ก็มื้อนี้พามาดักปลาไหลก็ได้กินอยู่ครับพี่น้อง สองหลังก็พอแล้วครับพี่น้อง คันมีปลาไหลเข้านะ คันมีปลาไหลก็บ่น่าสิพลาดครับพี่น้อง เข้าแน่นอน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมนะครับผม วิถีแบบบ้านๆ เอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้หาอยู่หากินก็ได้ปลาไหลไปกินอยู่ครับพี่น้อง สองตัวก็สุดยอดแล้วครับพี่น้อง พอได้กินแล้วครับ สองหลัง เข้าคู่หลังเลย <laughs> คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ่าลุ้นถ่าเบิ่งครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ